สิทธิเตโชสิทธิอาโปนะโมนิจังธัมมวิสิทธิ สิทธิวายโย สิทธิอาโปนะมะพะทะนาคะนาคานาโคนาคี
ลำบวงสรวงพวกข้าลำฟ้อนยกยอ
พุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิด
เสด็จไทยสดับลำบูชา ยอวันทาลำบูชาบวงสรวง น้อมสักการะบูชาเดินสวง หาทางพวงเทิดไทยบูชา สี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 ชัยมงคล ลี ดลสำเร็จมนตรา พรอันใด ให้ได้บูชา หาเรื่องนาจงสำเร็จปรารถนา บุญอันใด พวงข้าบูชา ถวายวันทาลำบูชาขึ้นบวงสรวง
พอดีหลักฐานไม่มีลืมถ่ายรูปไว้
อืม
สองหกสี่นะครับผม
เอายินแววแววค่ะสองหกสี่นะคะ เลขกฐิน
โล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 
รู้สึกจะเป็นเลขธูปนะคะเนาะ
เอาก๋วยเตี๋ยวมาสิโต๊ะทานโลก
เลขธูปเหรอคะสองหกสี่ เมื่อกี้เลขธูปหรือเปล่า ค่ะ สองหกสี่เห็นเห็นเขาประกาศอยู่เนาะเมื่อกี้เนาะ เดี๋ยวเราถามพ่อพา อาจารย์โอ ค่ะสวัสดีอาจารย์โอเนาะค่ะ อันสองหกยินสองหกสี่มันเป็นหยังค่ะอาจารย์
สองหกสี่บ่
จ้า
จุดธูปครับ
โอ้เอ้า
เลขธูปสองหกสี่
สองหกสี่
ใช่
อาจารย์ไปจุดอยู่บ้านหนูงวดที่แล้วหกสี่สอง
แม่นบ่
แม่นค่ะ
โอ้
วันนี้มันมีสองหกสี่อีกบ่ค่ะ
แม่นมันสิออกงวดนี้ล่ะเนาะพี่น้องเนาะ
จังว่า ค่ะมันเลขธูปงานบวงสรวงงานกฐินบ่ค่ะอาจารย์
งานกฐินแล้วก็งานบวงสรวงหอระฆังด้วยสร้างหอระฆังครับ
โอ้ค่ะวัดปู่ศรีสุมังเนาะค่ะเนาะ
สร้างหอระฆังวัด ศรีสุมังโนนจำปา
โนนจำปาโนนสะอาด
โนนสะอาด
อำเภอหยังคะเนี่ย
อำเภอหนองหาน
อำฮะ
อำเภออำเภออำเภอสะอาด
อำเภอสะอาด
อำเภอแม่นบ่
อำเภอโนนสะอาดบ่อำเภอหยังแม่
อำเภอโนนสะอาด อำเภอโนนสะอาด
อำเภอโนนสะอาดนะคะ
ครับ อำเภอโนนสะอาด
อัน เลขธูปบ่ค่ะ
แม่น
สองหกสี่
สองหกสี่
โอ้ค่ะ
ครับ
วันนี้อาจารย์โอมาเป็นพราหมณ์เนาะค่ะเนาะ
ก็เป็นเป็นพิธีเป็นพราหมณ์ครับ
เสร็จสิ้นแล้วเนาะค่ะเนาะ
ใช่เสร็จสิ้นแล้วครับ
เก็บมาพระท่านเนาะค่ะอาจารย์
มาบ่ทันพี่น้อง <laughs> คนหลาย
ค่ะ
ประมาณนั้น
ติดต่องานพราหมณ์ได้นะคะผู้ใดจะเป็น
ครับ
เชิญไปเป็นพราหมณ์หรือว่าตั้งศาลหรือว่าเฮ็ดหยังแน่ก็ค่ะอาจารย์ติดต่ออาจารย์ได้เนาะ
ก็ตั้งตั้งตั้งศาลบวงสรวงนะครับบอกกล่าวทวยเทพเทวดาเบิกทรัพย์เบิกสิน
ค่ะ
นะครับแล้วก็อ่า เสริมดวงชะตาเปิดดวงเศรษฐีมหาเศรษฐีก็ได้นะครับอาจารย์ฝากเบอร์ได้ได้เนาะ
ค่ะ ค่ะได้ได้ฝากเบอร์เลย
ศูนย์ ศูนย์แปดศูนย์หนึ่งห้าสองห้าสามสองสี่นะครับ
โอ้ยเร็วไปอาจารย์
ครับศูนย์แปดศูนย์ หนึ่งห้าสองห้าสามสองสี่นะครับ
ค่ะย้ำเลขธูป
ครับลำเลขธูป
ตัวใดก่อนค่ะ
หก อ่าสองสี่บอกเหรอ
หกสองสี่
ครับหกสองสี่หกสี่สอง
หกสองสี่หกสี่สองเลขธูปเนาะค่ะขอบคุณอาจารย์ค่ะ
ครับ ครับให้โชคดีนะครับให้รวยๆกันทุกคนนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ เอาค่ะมีโอกาสดีเนาะค่ะเจออาจารย์โออยู่งานบวงสรวงเนาะค่ะมื้อนี้เนาะ ค่ะเอฟ
มาถวาย
ซี มาทำบุญกับปู่ได้นะคะ
พระ ของจักรพรรดิ แม่เฮี้ยงบนสององค์
คนอื่นอันโน่นจำปาบ่ค่ะอยู่นี่
สีเขียวสีน้ำเงิน น้ำเงินแดงดิบ น้ำเงินมันก็คือป่ามันเนี่ย
ค่ะวันนี้ก็เป็นพิธีกฐินเนาะค่ะหมู่บ้านแอดก็นำผักมาถวาย
สีเขียวก็คือนายม แต่ว่า อย่าไปใกล้แล้วโยมน้ำมันปิ่งไปแต่
หมู่บ้านก็ได้นำผัก
เสียงกันหักนะ เอาห่างๆเลย
นะคะ เครื่องครัวมาถวายทางด้านพระอาจารย์เนาะค่ะเนาะ
ว่ามันพิ้งหลายเป็นหักเลย
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาร่วมงานแล้วก็ตามเลขมงคลนะคะหกสองสี่นะคะเป็นเลขธูปนะคะ
แต่ว่า ต้องใช้กระดาษ แต่ห่างๆมันจะสอบมัน เวลาลงกระดาษกระดาษร่องไปเดินลงลงไง
พิธีก็ได้เสร็จสิ้นไปได้ด้วยดีเนาะค่ะสำหรับมื้อนี้เนาะค่ะ ค่ะก็มีหลายท่านหลายอาจารย์นะคะมื้อนี้แอดคงยินข่าวมาว่า อาจารย์ดังๆก็มาร่วมกันอยู่นี่นะคะมื้อนี้สิพาเขาไปตามหลายสำนักหลายอาจารย์ ค่ะ มีพระสายแม่นหวยนะคะ มานำเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็อยู่วัดศรีสุมังนะคะ ค่ะวัดศรีสุมังเนาะค่ะเนาะ
ไปอยากเบิ่งเลขที่ว่าน้ำมันเด้อสุดละ อืมน้ำมันนั่นแหละ
ค่ะวันนี้ก็สิพา
ผลไม้แบ่งกัน
ไปตาม
อนุโมทนาสาธุกับญาติโยม
แนวทางเนาะค่ะเนาะสองหกสี่
เจ้าภาพ องค์กับหารเบิกทวีวิทย์กับ
ค่ะนี่ก็เป็นเลขธูปบวงสรวงนะคะ งานบวงสรวงปู่ศรีสุมังเนาะค่ะมื้อนี้ก็ได้สองหกสี่ค่ะ งวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกบวงสรวงย่ามได้ข่าวตลอดนะคะสำหรับปู่ศรีสุมัง ค่ะคลิปนี้ก็เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันทุกชนิดนะคะ เป็นแนวทางในการ ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ค่ะสำหรับผู้ชอบลอตเตอรี่ค่ะ การลงทุนก็มีความเสี่ยงพี่น้อง มีเขามีรูเด้อค่ะ ชอบจังตามบ่มักกะผ่านเด้อค่ะ ฟังเพื่อความบันเทิงนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็ให้มีโชคมีหมานมีโชคมีลาภกันสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องด้วยนะคะ ทางช่องก็มีโอกาสได้มาตามเนาะค่ะเนาะ